This hit the ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpiece.
Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent, got a piece myself is so pretty.
Too hot,
Hot damn,
Call the police and a fireman.
Hot damn,
Make you got one retire. Too hot,
hot damn,
Say my name, you know who I am.
Too hot,
Hot damn.
And the man about that money, break it down.
Girls say hallelujah. Girls say hallelujah. Girls say hallelujah. 'Cause UPTOWN FUNK gon' give it to you. 'Cause UPTOWN FUNK gon' give it to you. 'Cause UPTOWN FUNK gon' give it to you. Saturday night we in this spot. Don't believe it, just watch. Come on. Don't believe it, just watch. Don't believe it, just watch. Don't believe it, just watch.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Hey, hey, hey. Stop. Wait a minute. Feel my cup, so we cutting it. Take a sip, silent shit. Julio, get a fresh.
Rider, Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi.
If you show up, you're gonna show up. Smooth real fresh, now skip it. Too hot,
Hot damn,
To the police and the fireman. Too hot,
hot damn,
Make a drug, I wanna retire, man.
Too hot,
Hot damn,
Say my name, you know who I am.
Too hot.
Hot damn,
I'm a mad about that when you break it down. Girls say hallelujah. Girls say hallelujah. Girls say hallelujah. 'Cause UPTOWN FUNK gon' give it to you. 'Cause UPTOWN FUNK gon' give it to you. 'Cause UPTOWN FUNK gon' give it to you. Saturday night we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Hey, hey, hey. Uptown funk you up. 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับこんにちは。
こんにち
สวัสดีคนไทยทุกคนที่นี่นะครับ
สวัสดีนะคะ
คนญี่ปุ่นทุกคนด้วยนะฮะ
Hi
โอ้ย
โอ้ย
โหชื่นใจอ่ะ
สนุกกันไหมฮะสนุกกันไหมครับ
楽し
เดี๋ยวเขาเตรียมมาเขาเตรียมมาเขาเตรียมมา
เดี๋ยว
จบภาษาญี่ปุ่นมาในมือ
เอาเมื่อกี้ลืมไปก่อนลืมไปก่อน
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
楽しんでいますか
แปลว่า
แปลว่ามีความสุขไหม
ท่องมา3 วันยังลืมอีกนะ
<laughs> ไม่แล้ววันนี้เรารู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าเมื่อวานทุกคนก็สนุกมากวันนี้ทุกคนก็ยิ่งสนุกขึ้นมาอีก
ใช่ครับ
ใช
ใช่
่
แล้ววันนี้คือแบบดีใจทุกคนนะฮะ ยืนกันตั้งแต่ต้นเลย
คนเยอะกว่าใช่คนเยอะกว่าเมื่อวานด้วย
ครับ
ที่ยืนนี่คืออะไรฮะอากาศร้อนเหรอครับ
วันนี้
ร้อนป่ะไม่ร้อนเนาะ
โอเค
เมื่อวานใครไม่ได้มามั้งเมื่อวานใครไม่ได้มาส่งเสียงนะครับเมื่อวานนี้ใครไม่ได้มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้น่ารักมาก ด้านนี้ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แบบวันนี้ชุดพวกเราแมทมากนะ
แมทมาก
ใช่
เออ
มีความเป็นธีมใช่
มีคนชมชุดของพวกเราใช่
สวยงาม
เราตั้งใจทำมาเพื่องานนี้เลยโดยเฉพาะ
แต่เกลียดสีรองเท้านางมากเลยนะตรงนี้
สวยงาม
จริง แย่
ขโมยซีนมากอ่ะ
ชุดเต็มที่แล้วรองเท้าโดดเต็มที่กว่า
ต้องเต็มที่ขึ้นไปอีก
ขอ
อืม
อนุญาตพูดอะไรอีกสักนิดได้ไหม
ว่
ครับ
อ๋อคือเต
า
ผม
รียมมาเหมือนกัน
เตรียมมาอีกแล้ว
อันเมื่อกี้3 วันอันนี้กี่เดือนคำนี้
เมื่อวานก็พูด
อ๋อเมื่อวาน
พูดว่า
พูดว่า
皆さん、今日も応援しに来てくれて本当にありがとうございます。
พี่กัน ผมว่าพี่แก้มได้แฟนญี่ปุ่นว่ะ
ทำไมอ่ะ
ใช่
โอ้โหฝึกภาษาทุกวันเลยช่วงนี้
ชัวร์เลยอ่ะ
พี่ก็ว่างั้นอ่ะ
เออ
ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมอบความสุขให้ทุกคนในวันนี้
วันนี้มีเพลงมาฝากเยอะแยะมากมายเลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
แฟนๆรายการสี่โพธิ์ดำแล้วก็แฟนๆที่ติดตามพวกเราทั้ง4คนนะวันนี้ฮะพวกเราจัดเต็มจัดแน่นแน่นอนครับผมแต่ว่าคนแรกใครดี
ผมเลย
ทำไมต้องตั้ง
เพราะว่าอ๋อวันนี้เซ็ตผมนาน
ใช่ครับผมวันนี้มีความเป็นผมเป็นญี่ปุ่นด้วย
ทรงอะไรเนี่ยบอกเขาว่าทรงอะไร
ฮะ บอกพี่ผมขอแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะพี่บอกเฮ้ยตั้มเราจะรอดเหรอทำไม่ทำไม่รอดเท่ากันพี่
รอด
ทรงไหนก็ได้เอามาก่อน
ทำไปเถอะ
ดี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 
ทรงเป็นตรงนี้
ครับ
อ่ะ
โอเค
ผม
งั้นเอาเสียงกับน้องตั้มด้วยครับผม
เย้
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ผมฝึกมาเหมือนกันภาษาญี่ปุ่นนะ อ้าวเหงื่อออกมันจางครับผมอิโชนิอุตาเตะ กุดาไซ โอเค รักแท้ยังมีอยู่จริงครับ ใครเคยฟังเพลงนี้ขอเสียงดังๆหน่อยครับผม คิดซะว่าตัวผมนั้นเป็นนกทอนแล้วกันครับ
ซ่อนตัวเองมานานเท่าไรจะปิดลวงทำไมความรักสิ่งที่เธอไม่เคยรู้จักเลยสักครั้ง หากจะลองมองมาให้ดีฉันมีเธอในใจเท่านั้นแค่เพียงเธอเข้ามาใกล้กันก็จะเข้าใจ อาจไม่ดีราวกับเจ้าชายอาจไม่คล้ายกับคนในฝันแต่ก็พร้อมร้อนหนาวแทนเธอได้เสมอ จะกุมมือเวลาร้องไห้เช็ดน้ำตาไปให้กับเธออยู่ปลอบใจไม่ยอมห่างไกลให้เธอได้รู้ รักแท้ยังมีอยู่จริง หนึ่งดวงใจของฉันอาจดูว่าไม่เท่าไร ถึงแม้ว่ามันไม่ยิ่งใหญ่พอก็เชื่อในรัก หนึ่งดวงใจดวงเดียวจากฉันขอทำให้เธอรู้จัก เพียงเธอจะเชื่อเหมือนกันกับฉัน รักแท้ยังมีอยู่จริง 君の理想の男じゃないけど君のことを見守るこんな僕でも誰にも負けないずっとそばにいるよ。愛があるから。โบกมือพร้อมกันแสดงความรักหน่อยเชิญ อาจไม่ดีราวกับเจ้าชายอาจไม่คล้ายกับคนในฝันแต่ก็พร้อมร้อนหนาวแทนเธอได้เสมอ จะกุมมือเวลาร้องไห้เช็ดน้ำตาให้กับเธอ ใจไม่ยอมห่างไกลเธอ ได้รู้ รักแท้ยังมีอยู่จริง 君の心の中では君のことしか思っていない。目を閉じて愛が僕を見れば誰にも負けない。愛があるからรักแท้ยังมีอยู่จริงありがとうございますแม่วันนี้ทำผมมาขอสะบัดหน่อยแล้วกัน ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยร้องตามนะฮะ วันนี้มีชาวไทยท่านใดไปเชียร์วอลเลย์มาแล้วบ้างฮะวอลเลย์บอลไทย ติดตามให้กำลังใจด้วยนะวันนี้มีนักวอลเลย์ชาวไทยมาเชียร์พวกเราด้วยตรงนู้นครับส่งเสียงให้ทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยด้วยครับผม และจุดสนใจก็ไม่ใช่ทางผมอีกต่อไป ก็จะไปทางพี่ๆนักวอลเลย์นะครับผม เอาล่ะ ดูจากวอลเลย์เสร็จแล้วเรามาดูซูโม่บ้างดีกว่าครับผมต่อไปนี้นะครับเราจะได้ดูซูโม่ร้องเพลงกันแล้วนะฮะ ขอเชิญพบกับพี่โดมจารุวัฒน์ครับ
สวัสดีอีกครั้งครับ